ก่อนมาออกกำลังกายไปขายประกันสุขภาพให้กับเด็กหญิง 3 ขวบมาครับ คุณแม่ท่านนี้ตัดสินใจทำประกันค่ารักษาพยาบาลทั้งหมด 13 รายการให้กับลูกสาวนะครับ นอกจากความคุ้มครองชีวิต 360,000 แล้วนะครับ จะมีค่ารักษาพยาบาล มีค่าห้องก็คือ 4,000 บาทนะครับ แล้วก็มีค่ารักษาต่อโรคต่อครั้งอยู่ที่ 500,000 บาทครับ แล้วกรณีถ้าเกิดมีการรักษาด้วยมะเร็ง แล้วก็ 6 กลุ่มโรคตามรูปนี้นะครับ ความคุ้มครองจะเพิ่มขึ้นให้คูณ 2 จาก 500,000 บาทไปเป็น 1 ล้านบาทเลยครับ แถมยังมีค่าชดเชยให้ด้วยนะครับ คืนละ 2,000 บาท เช่นถ้าเกิดมีการแอดมิดนอนโรงพยาบาลทั้งหมด 3 คืนนะครับ แล้วก็ได้รับยากลับบ้านด้วย จะได้เงินโอนเข้าบัญชีธนาคารทั้งหมด 8,000 บาทเลยครับ และที่ดีมากๆนะครับ มีประกันมะเร็งและโรคร้ายแรงด้วยครับ เจอจ่ายหลายจบนะครับ เช่นถ้าเกิดว่าเจอฝั่งซ้ายของตาราง เช่นมะเร็งระยะไม่ลุกลาม โรคหัวใจหรือว่าโรคหลอดเลือดสมองฝั่งซ้ายมือนะครับ จะได้รับเงินก้อน 200,000 บาทมากที่สุด 5 ครั้งครับ ส่วนถ้าเกิดเจอฝั่งขวาของตาราง เช่น มะเร็งระยะลุกลาม การผ่าตัดบายพาสหัวใจ หรือว่าสโตรกหลอดเลือดสมองอุดตันนะครับ ได้รับ 500,000 บาทมากที่สุดทั้งหมด 6 ครั้งเลยครับ แบบประกันนี้นะครับ การันตีการต่อสัญญาตลอดอายุสัญญานะครับ แล้วเงินส่วนหนึ่งเอาไปลงทุนในกองทุนรวม เพื่อเป็นกองทุนเพื่อการศึกษาให้กับลูกด้วยครับ ดูแลลูกค้าละ ออกกำลังกายต่อกันนะครับ